เอาตั้งแต่พบกันในวันนั้นเลยนะ
ค่ะ
จอแดนเป็นคนจีบฝนก่อน
ถูกค่ะ
แล้วก็เพียรพยายามที่จะมาชวนไปทานข้าว
ค่ะ
พอชวนไปทานข้าวแล้วก็ไม่ไปจนวันหนึ่งต้องไปเพราะประโยคว่า
เขาบอกว่าเขาชวนไปกินข้าวเขาไม่ได้ขอแต่งงานจะซีเรียสอะไรนักหนา
ก็เลยไป
ไม่เราก็คิด เออจริงว่ะ
แค่ไปกินข้าวเอง
ทำไมผู้หญิงต้องเล่นตัวขนาดนี้ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ก็ไปเจอกันก่อนคุยกัน เพราะว่าวันแรกที่เจอกันเนี่ยมันแทบแบบไม่ได้คุยอะไรกันเลย คือลองไปคุยกันก่อน ถ้าสมมติว่า you ไม่ชอบ I you รู้สึกว่า I ไม่ดี หรือว่าเราสองคนไม่ชอบกัน เราก็เป็นเพื่อนกันได้
เขาก็มีเหตุผลเนาะ
แยกย้ายกัน
ผู้ใหญ่อะเขาดูเป็นผู้ใหญ่อะค่ะใช่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ณวันนั้นเขา 38
นี่คบกันนานนะ
4 ปี
4 ปี
แล้วทำไมตอนนั้นพี่ฝนถึงปิดตัวเองคือแบบไม่อยากมีแฟนฝรั่งปะ
ไม่ใช่คือพี่บอกเลยว่าหลังจากพี่อกหักจากคนเก่า หลังจากพี่อกหักจากคนเก่าพี่ตั้งใจเลยว่าพี่จะไม่เอาคนไทยแล้ว
อ๋อ
พี่ไม่ได้มองว่าคนไทยนิสัยไม่ดี เพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ยโลกมันกลม มันรู้จักกันหมดในความรู้สึกของฝนนะ เธอเป็นแฟนของเพื่อนคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้
สังคมมันใกล้
เออแล้วฝนแล้วบางทีพอมันเป็นอย่างนั้นมากๆเนี่ยแล้วเราเสียเพื่อนอะถ้าสมมุติว่าสมมตินะ สมมติพี่เคยเป็นแฟนกับคิด แล้วพี่มาออกรายการเนี้ยวุ้นก็จะรู้สึกแบบ
อึดอัด
เข้าหน้ากันไม่ติด
โอเคนะคุณแบบเป็นเพื่อนกับแฟนกับพี่ทุกคนเลย
ไม่อันนั้น
แต่ว่าส่วนใหญ่
คือส่วนใหญ่ แล้วการทำแล้วฝนมีความรู้สึกว่าเราจะสูญเสียความเป็นเพื่อนกับคนที่ดี ๆ ไป เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะแบบไป
Go inter
go inter แล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นเลย
นาง go inter แต่นางก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องการนัดหมายของฝรั่งเนี่ยเขาตรงเวลามากนะฝรั่งอ่ะอย่างคุณจอร์แดนเขาเป็นแบบนั้นไหมคะเขาตรงเป๊ะ
on time มากค่ะ แต่ว่าบ้านเราก็จะไทย time
ไทย time ไง late นิดนึงหน่อยนึง
late ไทย time จะ late สักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยไปแรกๆจะมีปัญหาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงมีปัญหาครึ่งชั่วโมงไม่น่าเป็นปัญหานะ
เป็นปัญหาเพราะเขารอกินข้าว
อ๋อแล้วเขาไม่ยอมกินก่อน
เอาแล้วทำไมเขาไม่สั่ง
แล้วไม่กินก่อน
ก็นี่ไงมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมไงมันไม่ได้
ใช่บ๊อบบี้ก็เหมือนกัน
ไม่ได้
เช้าเช้าๆมารอกินข้าว
รอ
ฉันยังไม่เสร็จธุระเลย
บ้านเราคือมาถึงเราสั่งเลย
แล้วก็กิน
แล้วก็กินก็เอามาเลยกินมาหรือยัง
ไม่รอไม่รอ
บางวันเขาไม่ได้เขาต้องรอ
ผู้ชายอเมริกันเนี่ยเขาจะแบบชอบช่วยผู้หญิงถือของ take care อะไรเงี้ยของฝนเป็นอย่างนั้นไหม
ก็เป็นนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้บอกว่าช่วยถือกระเป๋าสะพายอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเขาจะไม่ของของเราเราถือ
ของ เรา
แล้วผู้หญิงก็เป็นเพศที่แบบ
ต้อง
ไม่รู้จะช็อปอะไรนักหนาอ่ะเราตัดจากกระเป๋าทิ้งไปนะ ก็ต้องเดี๋ยวซื้อละ
ถือถุงถือถุง
ซื้อง่าย
ช่วยไหมช่วยไหม
ถ้าถุงเล็กๆเขาไม่ช่วยแต่ถ้าหนักๆเขาช่วยถือเองได้
แต่ว่ามือของฝนนี่สิได้คำว่ามือของฝนเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับประตูเลย ถ้ามีคุณโจแดนไปด้วย
โอ้ย
ดีเนาะ
gentleman
ดีไหม
คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ฝนสังเกต เวลาที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งตอนแรกๆ มันจะเป็นโปรโมชั่น อะไรมันก็จะดูดีไปหมด เปิดประตูยกเก้าอี้ อะไรอย่างเงี้ย lady first อะซึ่งแบบไม่จริง ฝนจะมองว่ามันไม่จริง แต่กับคนเนี้ยฝนแบบ ดูมา4 ปีละยังเป็นอยู่เลยคือ
เออทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นประตูอะไรก็ตามนะคะถ้าสมมติ
รถ
ประตูบ้าน ถ้าเขาเป็นคนไขเปิดเขาก็จะให้ฝนเข้าก่อน
อืม อ๋อ
ประตูแท็กซี่เขาก็เปิดแล้วให้ฝนเข้าก่อน
เปิดให้ฝนก่อนฝนขึ้นก่อนเป็นแบบผู้ชาย
ก็เพราะว่าเขาเปิดประตูหัวใจเธอไงเขาเลยต้องเปิดประตูอย่างอื่นให้เธอด้วยไง
เอ้ย
อ่ะต้องเปิด
นี่ ก็เป็นแบบของอีกเรื่องค่ะที่พี่ฝนประทับใจคุณจอแดนนะคะนั่นคือเรื่องงานบ้านผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ทำนะพี่ฝน
เออ
ไม่ทำ
คุณจอแดนทำเหรอ
เหรอ
เดี๋ยว
งงมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินไม่ถนัดตกลงงานบ้านหรือการบ้าน
งานบ้าน
งานบ้าน
อ๋อโอเค
ฝนว่าน่าจะเป็นด้วยความที่เป็นอเมริกันหรือเปล่าคือมันต้องแชร์ถ้าฝนทำกับข้าว
อืม
แล้วเราไปกินกันเรานั่งกินเสร็จปุ๊บฝนก็จะยกไปเก็บเขาก็จะแบบว่าให้ปล่อยไว้อย่างนั้นเดี๋ยวเขาล้างเองถ้าสมมติเวลาเราเดินทางมันจะมีอะไรที่แบบยูจะซักผ้าไหมเขาก็จะเป็นคนถามฝนด้วยซ้ำว่าจะซักมีอะไรที่จะซักไหมเขาจะแบบเอาลงไป
อืม
ไปซักพร้อมกัน
ส่งซักใช่
อืม
ดูแลดีมาก
ดีเนาะดีดี
ดูแลดีมากถ้าสมมุติว่าของวางไม่มีระเบียบไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเก็บให้อะไรอย่างเงี้ย
ระเบียบ เฮ้ยดีจัง
แล้วสามีของคนอื่นเป็นไหมคะช่วยทำงานบ้านไหมคะ
ใช่
เอาไปทำไหมทำไหมทำไหม
แฟนพี่งานบ้านไม่แตะยกเว้นว่าเวลาพี่ไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อของ
แต่การบ้าน
ถือของให้
หน้าการบ้าน
ได้เลยเหรอไม่ทำจริงพี่คือ
พระเอกทำไหม
มีแม่บ้านไง
ผู้ชายไม่ทำเพราะเขาทำงานเหนื่อยนอกบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนแรกก็คิดว่าหน้าอย่างพี่คิดอะเขาคงไม่ทำแน่นอน
แต่สรุปเขาทำไม่ใช่หรอเขาทำ
ทำไหม
แต่ว่าเมื่อคืนค่ะ
ทำไม
จานเยอะมากจานเยอะมากแล้วเก็บไว้2
เมื่อคืนทำอะไรนะ
วันแล้วแล้วเราแบบว่าวุ่นวาย
2 วันน่ะ
2 วันได้ไม่
มาก
2 วันแล้ว
ไหวนะ
หน่อยขึ้น
กลิ่น
น้องคะ
นะ
มันไหวไหม
โอ้
กิ้งกือมันไม่ขึ้นมาละคะ
ไม่คือเราแบบเราทำงานออกนอกบ้านทั้งคู่แล้ววางไว้แต่ว่าแช่น้ำไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายตอนแรกเราคิดว่าเราต้องเป็นคนล้างไงชาคิดบอกไม่ต้องไปนอนจ้า
เขามีความหมายในชาคิดบอกไม่ต้องไปนอนรอพี่ซะ
เองตอน อีกแล้ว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 ค่ะ
ของพี่นะคะไม่ทำแต่ถ้าใช้บอกว่าบ๊อบบี้วันทำนู้นทำนี้ปิดประตูปิดอะไรอย่างเงี้ย
กับข้าวตลอด
เขาก็ทำ
ทำแต่ว่าบ่นด้วย
สังเกตไหมว่าเวลาแฟนเรานะเวลาขอไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเราผู้หญิงส่วนใหญ่เลยโทรจิกแต่พี่ฝนไม่ทำ
จริงเหรอ
เมื่อก่อนเธอก็จิกไม่ใช่เหรอฝน
เขาโตแล้วมาก
เฮ้ยมันอยู่ที่คน
นี่
เราจะไม่พาดพิงถึงคนเก่า
โอเค
เรากลับมาที่คนใหม่คือเขาโชว์ให้เราเห็นว่าสมมติว่าอ่ะเขาไป
โอเค
ไว้ใจ
เที่ยว
เขาก็จะ
ได้
เขาก็ฝนถามว่าแล้วจะกลับกี่โมงเขาบอกว่าดึก
บอก
อืม
พูดตรงๆเลย
โอเค คือไม่ต้องคิดแล้วสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าวกับเพื่อน
อืม
สมมติเขาไปกินข้าวกับเพื่อนเสร็จปุ๊บพอเขาย้ายร้านเขาก็จะส่งมาบอกเนี่ยคนนี้อยากจะไปร้านนี้นะเดี๋ยวกำลังไปร้านนี้
เขาจะเลยไปอีกร้านหนึ่ง
อืม
เขาจะส่งมาเสร็จบอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรง
นะ
อ๋อเขาจะรายงานเรา
นี้นะเขาจะ
เขาจะบอกเขาจะบอก
ตลอด
บอกในเมื่อเขาโชว์ขนาดนี้แล้วถ้าเราโทรไปแล้วถ้าคนจะโกหกอ่ะ
ยัง
มันพูดอะไร
ก็โกหกได้
ไงก็โกหก
ก็ได้
อยู่ดี
แล้วถ้าเกิดโทรไปแล้วไม่รับ
ก็ยิ่งโกรธอีก
ก็นอยอีกก็เลยไม่โทรละกันฝนขี้หึงไหมเหรอคะ ต้องดูอะว่าที่มันเข้ามาเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็น่าหึงก็จะหึงอะไรเงี้ย
จอแดนหึงไหมจอแดนหึงไหม
เขาแอบหึงแต่ว่าไม่
เวลาหึงมีอาการไง
ไม่โจ่งแจ้งเหรอ
ก็จะมา
แล้วคุณทำอะไรเขาหึง
ไปเมืองนอกอย่างเงี้ยบางทีเด็กเสิร์ฟหล่อมากอ่ะ
ถ่ายรูป
บาร์เทนเดอร์หล่อมากอ่ะมันแบบ เฮ้ยไม่หล่อเงี้ย เขาก็มองแล้วอีนี่เป็นอะไร เบสถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่ใช่คือเพื่อนเขา
จะส่งโทรศัพท์
ในกลุ่มชอบถ่ายรูปกับคนหล่อๆ
แล้วเอามา
ไปบัฟกัน
อนุญาตอย่างนี้เลยนะ
เขาก็ถ่ายให้ค่ะแต่พอกลับมาถึงบ้านเขาก็
อ๋อ
นิด
เกินไป
งอน
เกินงามเกินงาม
ใช่
อย่างเพื่อนสนิทของคุณคุณธัญญาตัวแม่เลยเหมือนกันคุณกีตาร์ศิริพิษก็ตัวแม่เลยเหมือนกันมีลูกเรียบร้อยแล้วถ้าสมมติคุณมีลูกเนี่ยคุณจะให้สองคนนี้เป็นติวเตอร์ให้
ไม่ค่ะ
ทำไมตอนนี้ไม่คิดเลยเขาเสียใจ
ทำไมอ่ะพี่ฝน
สองคนนี้ตามใจลูกมากอ่ะ
อ๋อ
คือกีตาร์นี่เรียกคุณลูกอย่างธัญญาอย่างเงี้ยถามบอกว่าเฮ้ยทำไมแกไม่ดุอ่ะ ไม่อยากให้เขาร้อง ไม่อยากให้เขาร้องไห้ไม่อยากตีเขาเห็นแล้วสงสารอย่างกีตาร์เงี้ยกลัวลูกโกรธ กลัวลูกไม่รัก
คนจะเป็นเจ้าสาวนี่มันสวยนะ
สวยจริง
จริงราศีจับมากเลยอ่ะ
ไม่เราจะตีลูกไหมล่ะหมายถึงหนูเห็นสองคนนั้นแล้วก็ไม่ตีลูก
ก็คงจะตีค่ะฝนคิดว่าฝนก็คงจะเลี้ยงเหมือนที่แม่เลี้ยงฝนเพราะว่า คือตอนเด็กๆฝนก็แบบช่วยแม่ทำงานขายของขายข้าวแกงคือแม่เขาเลี้ยงเราแบบนี้แล้วพอวันหนึ่งที่เราหาเงินได้แล้วฝนไม่ได้อยากจะพูดว่าตัวเองฉลาดแต่ฝนมีความรู้สึกว่าเรารู้จักคิดอะ ว่าแบบสิ่งที่ได้มามันลำบากแม่ลำบากนะแม่เลี้ยงเราหรือแบบเฮ้ยเรามีความเกรงแม่จนถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งแม่ป่วยถ้าแม่โมโหนี่ฝน ก็หยุดอะคือมันคือลูกต้องเกรงใจพ่อแม่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปกลัวเขามากๆอะแล้วเขาจะมีความเกรงใจไหมเพราะว่าวันหนึ่งที่เขามีความคิดแล้วโลกสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะมากอะจนบางทีถ้าสมมุติว่าเราไปทำตัวให้ลูกดูถูกเรามากๆบางทีมันก็จะคุมกันไม่อยู่หรือเปล่าฝนก็คงจะตีอะ
แต่ฝนจะเฉยๆกับการมีลูกเหรอ
ก็เฉยๆค่ะก็ถือว่ายังเฉยๆอยู่เพราะว่าเราต้องเลี้ยงดูคนที่บ้านเยอะนะคะเวลาพ่อแม่เราป่วยพ่อแม่เราดูแลมันเป็นสิ่งที่เราไปไหนไม่ได้เราขอพักไม่ได้ ฝนก็เลยคิดว่าถ้าการมีลูกมันก็คงจะคล้ายๆกันมันก็คงเป็นสิ่งที่เราก็คงจะเบรกไม่ได้พักไม่ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากที่จะมาใช้ชีวิตกับตัวเองมากกว่าที่จะไปต้องนั่งเลี้ยงอีกหนึ่งชีวิตอันนี้คือสิ่งที่เราคิด
แต่ถ้าจอแดนอยากมีล่ะ
ก็ต้องมีค่ะเคยถามเขาแล้วเขาพูดขึ้นมาบอกว่าเขาไม่เคยจินตนาการชีวิตตัวเองที่ไม่มีลูก
โอ้แสดงว่าต้องมีละต้องเข้าไปอยู่ใน
ใช่ฝนก็คิดว่าเขาคงจะไม่ได้โยนทุกอย่างมาให้
เราดูแล
คนเดียวเพราะฝนจะเกลียดมากกับการที่แบบผู้หญิงต้องทำอันนี้ผู้หญิงต้องทำอันนั้นอยู่เป็นผู้หญิงอยู่ไปดูสิ
จอแดนไม่น่าเป็น
ไม่น่าเป็นหนูก็เลยคิดว่าโอเคก็ได้มีก็ได้ก็ลองดู
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาทดสอบความเป็นเมียและแม่ของพี่ฝนกันดีกว่านะคะว่าถ้าเจอปัญหาหนักหน่วงแบบนี้พี่ฝนจะมีวิธีรับมือยังไงเดี๋ยวเจอกันค่ะ
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี